เฮ้ยไปไหนกันมานี่เร็ว
มานี่มานี่คิดถึงเพื่อนจังไม่เจอหน้านานเลยนะ
เป็นไงบ้าง
ไปดีไหมช่วงนี้ใช้ครีมอะไรทำไมหน้าใสจัง
เออ
เออจริงมีอะไรแนะนำไหม
มีมีมีเดี๋ยวมา นี่นี่ครีมอันเนี้ยเขาอะรีวิวมาดีมากเลยนะแบบ เป็นออร์แกนิก แต่ว่าแพงนิดนึงแล้วก็ใช้แบบใช้นานประมาณสองสามเดือน
ครีมที่บำรุงผิวหน้านะคะ ช่วยเรื่องสิวฝ้านะคะ
จากธรรมชาติเน้นๆเลยนะครับ นี่ครีมของพวกเรามีมีออยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีเลขจดแจ้งเรียบร้อยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ถ้าอยากใช้เห็นผลนะคะ ต้องใช้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ
ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ มีในหนึ่งเซตนะคะจะมีประกอบด้วยเป็น cleansing นะคะ ใช้ก่อนล้างหน้าค่ะ เป็นเช็ดหน้าก่อนล้างหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นเซรั่มค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น sleeping mask นะคะ แต่ละตัวจะมีแบบช่วยเรื่องลดสิวอะไรนะคะ ถ้าใช้ครบเซตคือหน้าใสแน่นอนค่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าไม่มีสารอันตรายหรือสารสเตียรอยด์เลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจตัวไหนไหมคะ
CF มาเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ
มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อครบเซ็ต999 บาทเท่านั้นค่ะ
นี่ทำไมเห็นผลช้าจังเลย
แต่มันดีนะแบบเออแบบยอดฟอยที่คนอะเยอะมากแบบคนติดตามอะ
น่าใช้มากเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
น่าสนใจ
เราก็มีมาแนะนำ
ของเขาที่ไหนเออ
ของเราอ่ะ มีคนรีวิวมาเยอะมาก นี่ไม่ขำไม่ขำของเราคนรีวิวเยอะมาก ในใต้คอมเมนต์อ่ะเออ
ถูมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูสิ
นี่เป็นครีมหน้าใสนะครับ มีสรรพคุณอะไรบ้างคะเจ๊ท็อป
เป็นครีมสมุนไพรนะคะลูกค้าเอ๋ยอ่า เป็นครีมสมุนไพรไม้ไผ่บดละเอียดนะคะทำจากธรรมชาติออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
สรรพคุณนะคะคือขาวไวขาวใสหน้าเนียนใสภายในเจ็ดวันนี่ดูหน้าไหมคะดูหน้าไหมคะ
ดูหน้าแม่ค้านะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ต้องทักไม่ต้องถามนะคะ
นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่นี่เราทากันสุดๆเลยนะคะนี่นี่หน้าอ่ะดูใกล้ๆพี่แบบดูใกล้ๆนี่หน้าแดงใสสวยมากแล้วก็ดูหน้าไหมคะ
แม่อย่าวีนนะแม่
ได้ไหม
ได้ค่ะแม่ได้อยู่
แล้วกันแดดได้ด้วยคุณลูกค้าไม่ซื้อไม่ตำไม่ไหวแล้วแค่กระปุกละ 99 บาท กระปุกละ 99 บาท โปรโมชั่นตอนนี้สั่ง 3 กระปุก 150 บาท พร้อมส่ง
สุดยอดค่ะ
ฟรี เออ ไม่ตำไม่ไหว
ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
แล้ว
อยากใช้อ่ะ
เออแบบว่าใช้แบบอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผลแล้วเออราคาถูกด้วยถูกด้วย
นี่ราคาถูกพี่ชอบ
เออราคาถูก
อ้าวแต่มันไม่มีออยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่มันราคาถูกนะแล้วก็มัน
เห็นผลไวด้วย
นี่ราคาถูกก็ชนะแล้ว
เออ
พวกเธอแพง
แต่ดีนะ
มันโอ้ยนานกว่าจะเห็นผล
มันดี
อยากเห็นผล
อันนี้ก็ดีเห็นผลไวด้วย
ผลไวนะแป๊บเดียว
เอายังไงดีเนี่ยเราคิดไม่ได้เลย
ยังไงดีเราอ่ะ
ยังไงดี
เออของพวกเราเราจะสั่งแล้ว
ใช่
เราจะสั่งคืนนี้อ่ะ
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าเขาเขาอยากใช้แบบออร์แกนิกอะนะเขาแพ้ง่าย
เอากับคอนะ
โอเค
เออ
อุ้ยดูสีอีท็อป ดูออเดอร์เราสิปังมากแม่ปังปุริเยมากค่ะ
เด็กกระปุกเมือง
ร้อยกว่ากระปุกอี
พวกนี้มันโง่เนาะ
โง่มาก
แล้วเอาของปลอมมาขายก็ซื้อ
ใช่อืมลูกค้า
แล้วถ้าหน้ามันพังมาแล้วมึง
ช่างแม่งมันอะไร จะไม่สนใจอะไร
แล้วถ้ามันไปแจ้งตำรวจล่ะ
เราก็หนีสิทองเอาไว้ รวยรวยรวย
วันนี้ได้กี่ออเดอร์อะเธอ
ก็พอได้อยู่นะเธอมันแบบ ก็เราทำไปเรื่อยๆแหละเนาะของเราก็ มันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่า
ลูกค้าเก่าด้วยใช่ไหม
ก็มีบ้างลูกค้าใหม่ก็มีบ้าง
อ๋อดีแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ยิง ad ด้วย เราขายที่แบบตัวผลิตภัณฑ์เลยอะเดี๋ยวเขาคงแนะนำกันเองเนาะ
อืมถ้าดีเขาคงบอกต่อเลย
อืมโอเคไปแพ็คของกัน
แค่ของ
ฮัลโหลหมอ หมออันหน้าข่อยเป็นหยังวุ้นี่ แดงมาคักเลย คือจังสีแพ้ครีมนี่ล่ะ เบิ่งเนี่ยป๊าดยังแดงเลยอ่ะครีมถือแหมซื้อมาแหมหมออันมาเบิ่งให้แหน่เด้อมาซอยเบิ่งให้แหน่ว่าเป็นหยัง นี่เลยหมออันตอนนี้ไหวแล้วขั้นมาคักเลยว่ามันจะเป็นพื้นขึ้นอีกเด้อติมีล่ะหมอมาแล้วเด้ออันข้างล่างเด้อข้างล่างหอเด้อโอเคโอเคซ้ำนี่แหละ
อ่ามาเร็วมาเร็วเป็นยังไงเนี่ย
เอาสวัสดีหมอสวัสดีครับหนาวครับเนี่ยเจ้าก็เบิ่งหนาเจ้าข่อยแม่เป็นหยัง
โอ้หนาฟังอย่างดีเนี่ยเอาได้กินอย่างมากบอกหมู่บ้านบ่
ว่าได้กินไหนแต่ว่าเจ้าข่อยใส่ขี้ขี้ในเน็ตแหม
เอาครีมตัวไหน
นี่แหมในเน็ตแหม
ในเน็ต
เออ
ในเน็ตอีกต่างหากนะ แต่ปันนั้นพวกเจ้าก็ยังใส่มันอยู่เนาะ
เอามันราคาถูก
ราคาถูก
เนาะเขาว่าไว้แต่ตั้งแบบมาว่าหนึ่งวันนี่นะข่อยยังใส่ออกเนาะ
เออ
ว่าหนึ่งวันน่ะเห็นบ่ว่ามันพื้นขึ้นนะ
เพื่อนขึ้น
เต็มหนาเลย
แสดงว่าปล่อยมาพวกเจ้าต้องแพ้ครีมตัวนี้ เพราะว่า แบบว่ามันขายในอินเทอร์เน็ตหมดเลยแล้ววันนี้เขาได้บอกว่าว่าเขารับประกันหรือว่ามีเอกสารอย่างบ่
เขาก็ว่าเขามีผมอยู่แล้ว
แสดงว่า
มาใส่แต่มันเป็นจังซี่แสดงเพราะที่ในบัดนี้หมอ
แสดงว่าถึงตัวแล้ว แสดงว่าสารในครีมตัวเนี้ยมันอาจจะทำให้พวกเจ้าแพ้ มันอาจจะผสมสารบางอย่างอืมเป็นสเตียรอยด์เองประมาณเนี้ยแบบว่า <coughs> พวกเจ้าอาจจะถึงย่อมแนวขายอ่ะเขาอาจจะซื้อครีมขนาดนั้นหรือว่าครีมธรรมดามาผสมพวกเจ้าถูกต้มแล้ว
เออ
คอยว่าพวกเจ้าถูกต้มแล้วทีนี้พวกเจ้าต้องแจ้งความเลยต้องเรียนมันให้ได้เพราะว่านี่เป็นกฎหมายเด้เอามาขายเสียเดี๋ยวอาการพวกเจ้านี่เดี๋ยวคอยเซียน ให้พวกเจ้าไปซื้อยาแก้แพ้กับปลาคาราไม้มาทาบมึงก่อนเดี๋ยวพามันเศร้าคอยว่าพวกเจ้าต้องดำเนินคดีกับพวกนี้ให้ได้
โอ้มึงเนี่ย
แจ้งความมันเลย
อ๋อยอมมึงอย่างเลย
น่าเห็นบอกว่ามีเอกสารหมดเลย ถึงเรียนแล้วพวกเจ้าถึงเรียนแล้ว
ความเนี่ย
เออต้องโทษแจ้งความเลยพวกเจ้า
มันต้องเป็นจังซั่นล่ะ
แมนเอามันให้ได้บ่ให้มันลอยนวล
ห้องสอนอเลย
อืมแม่น
ไปว่า
ไปก็ไปเท่าแล้ว
ใช่ในห้อง
มันไปนี่แล้ว
ไทยนะครับ
เออ
สอนอเลย
แมน
เออ
รวบรวมหลักฐานไปไปสอนอทำกันนะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอ่าพอดีมี หมายเรียกให้คุณไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจนะครับ ภายในต้องไปรายงานตัวภายในวันนี้ให้เตรียมหลักฐานเอกสารการฟ้องร้องเกี่ยวกับยาของคุณไปให้ครบ ภายในวันนี้นะครับ ถ้าไม่ทัน ผมจะมีทีมงานมาจับจับตัวคุณที่ห้องแล้วนะครับ
วันนี้เหรอครับ
ครับนี่หมายเรียกนะครับ ทางเรามีเอกสารมัดตัวคุณใกล้ครบแล้วโอเคครับฝากด้วยครับภายในวันนี้นะครับ
แม่เจ๊เกมแล้ว
อะไรลูก
พ่อมา
ฮะ
พ่อมึงมา
ตายแล้ว อันนี้เราเป็นการแสดงนะครับ ทุกคนเราแสดงนะครับ เราไม่ได้เป็นจริงนะครับ